โอเค สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ ก็มาต่อกันเลย โอเค EP 2 นะฮะ โดยที่วางแผนไว้ว่าจะทำฟาร์ม บริเวณนี้ และจะทำให้กว้างๆเลยโดยที่เราจะต้องเอาดินมาปูเยอะๆ
ใช่
แล้วก็ ทำรางน้ำ
ไหนวะ บริเวณไหนวะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อนี่ไงน้ำ
เออ
unlimited
ใช่ เราจะมาทำรางน้ำเป็นแบบเส้นตรง แล้วก็แบบปลูกผัก
งอ
ปลูกผัก ปลูกผัก
ฮอ
โดยที่จะมีฟักทองแตงโม อะไรกันแล้วแต่ปลูกให้หมด
แตงโมเท่าไหร่อ่ะ
แตงโม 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 ไม่น่าแพงเท่าไหร่ แตงโม 0.3
โอ้งั้นซื้อเลยไหม
ไม่หมายถึงเมล็ดมีแล้ว
อ๋อมีแล้ว
แต่ว่าราคามันห่วยแตกมาก
ไม่เป็นไร
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก เดี๋ยวปลูก เดี๋ยวจัดการให้เรื่องนี้
นี่เห็นไหมเรามีผู้นำ
ชิวๆ ใช
ที่ด่ี
แต่ตอนนี้ หาเหล็กหากินแบบ
หาเหล็กหากิน
หาเหล็กหาตังค์
อ๋อ
ปึ๊บ เหล็กนี่ราคาดีมากๆเลยนะ
ใช่ไหม
ใช่
คืออันนี้เราต้องวางกันไอ้นี่ใช่ปะกันซอมบี้มาใช่ไหมมันมีซอมบี้ด้วยใช่ปะ
มีผีเกิดได้
โอ้ my god
แต่อย่าไปกลัว
วัวออกมาจะวางทอสออกมา
อะไรให้มันอาศัยอยู่ไป ใกล้มืดแล้วด้วย คือไมคราฟหลักการผีเกิดก็คือ
ฉันจะวางทอส
ถ้ามืดปุ๊บผีมันจะมีโอกาสเกิด
กรรม
แต่ถ้าสว่างก็ไม่เกิดหรอก
อ๋ออันนี้ก็ยังไม่มืดยังไม่มืดยังอยู่ได้อยู่
ใช่ใช่ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามืดปุ๊บเดี๋ยวเกตเอาอะไรมาตั้งเป็นบ้านแล้วหลบอยู่ข้างในคนเดียว
แบบอยู่ข้างใน <laughs> คนเดียวด้วยนะ
หลบอยู่คน
ได้ ไม่เป็นไร ไม่มีปัญหา
โอ้นะโอ้นะโอ้
โอเคเดี๋ยวผมจะเริ่มทำการ ทำพื้นที่ปลูกผักแล้วนะ
ได้เลยไหนดูซิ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 
อาจจะต้อง
ดูดู
ยืมถังน้ำหน่อย
ดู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 หมี
ดูอะไรเหรอ
ดูหมีทำน้ำเนี่ยดูหมี
ดูหมีทำน้ำหน่อยนะ
นี่ดูหมี
ไม่ ตรงนี้แล้วกัน
ทำอะไรอ่ะ
ทำรังน้ำเดี๋ยวนะ เราจะต้อง
อู้ตายแล้ว
ไม่
ทำไมแกลง
ต้องลงมาก็ได้
ทำไมแกลง
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
โอ้ยโอ้ยใจหายแวบเลย
พี่เกตเอานี่ไป เอาไปคลิกขวาจะเฉาะรอบน้ำ
เนี่ยเหรอ
ได้ รู้เปล่าว่า
เนี่ยนะ
น้ำสามารถแผ่การเติบโตของพืชได้4บล็อกรอบตัว
อ๋องั้นก็ขยายได้อีกดิ
ใช่4บล็อกรอบตัว
โอเค
อันนี้รอบตัวอย่างละ2ละ ได้
โอเค ฮึบ นี่เรามีหน้าที่ขุดดินเดี๋ยวมันเหมือนหน้าที่ของผู้ชายไงก็ไม่รู้อะ
ใช่หน้าที่ขุดดิน ไม่นี่แหละให้มาลองทำดูเป็นชาวสวนบ้าง
แล้วก็
ได้อีกเยอะเลย ขุดตรงนี้แป๊บ
แต่เรามีพืชพอเหรอ
เดี๋ยวก็พอชิวๆ
อุ้ยหมดแล้ว
ไม่
นี่
ฝั่งนี้ได้อีกแถวอีก2แถวเลย2แถว7 บาท
7 บาท <laughs> อะไรอะ
ใช่ 2แถวไง
เบงเบงเหรอ
เบงเบงอะไร
นี่
นี่อย่างนี้โอเคสุดยอดแล้วทีนี้ก็
งอ เก่งไหมตบมือด้วย
แปะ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 
ยังอันนี้อีกอันหนึ่ง
ใช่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 สุดยอดถ้าเกิดเป็นดำดำแสดงว่ารัศมีถึงเห็นไหม
โอเค
ส่วนอันที่ยังไม่ดำแสดงว่ามันยังช้าอยู่ต้องรอแป๊บนึง
แล้วเกดขุดตรงนี้เพิ่มทำไมอะ
มันก็เดี๋ยวมันก็จะแห้งไปเองถ้าเกิดน้ำไม่โดน
<laughs> อ๋อ
ใช่ นะ
ลองดิ แฮ่
เราควรจะซื้อเมล็ดมา
ซ่า
ลงทุนไหม ซื้อเมล็ดมาลงทุนดีไหม
ลงทุนเลยเหรอ
ลงทุน200ได้16เม็ด
ให้เกดซื้อเหรอ
เดี๋ยวผมซื้อเองนี่ลงทุนไปเลย พี่เกตเอาไว้หวาน
ได้ ไหน หว่านไงอะ
คลิกขวา
เอาให้ทั่วเลยเหรอ
ก็ไม่น่าจะทั่วมีแค่16เม็ดเอง มืดตึ๊ดตือทำไมมันมืดตึ๊ดตือ
แล้วผีก็มา
ใช่
โอ้ยหมดแล้วอะ
มากินใช่มันน้อยมาก
แกซื้ออีกมั่ง ฮึบ
เร่งนะเร่งการเติบโต
แล้วก็ ไปคลิกอันไหนอะ
มันอยู่ในหมวด
decoration ปะ
Food and Farming ขนมปัง
Food and farming เอาอันไหนอะ
ซีด
ทำกินเหรอ
ซีดซีดเมล็ดเฉยๆซีด
หรือว่าเมลอน
<laughs> ซีดเมล็ดอะ
เดี๋ยวนะแล้วอีใบบัวเอาไปทำอะไรอะ
ตกแต่งมั้ง
โอเคนะนะ
ใช่ ซีดคืออันที่สี่ซีด
นี่ไงวางแล้วงอ อ๋อ
ตัวข้าวเราจะขายได้ประมาณ4อัน7ดอล
เฮ้ยเราห้ามเหยียบข้าวปะ
นี่นะขอลองทดสอบเหยียบได้เหยียบได้ เพราะว่าจริงๆห้ามกระโดดเหยียบนะจริงๆแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์เขาปิดไว้
เหยียบ เหยียบ อ้าว อ๋อ
ถ้าเกิดเล่นของจริงอ่ะข้าวจะตายเลย
โอ
กระเด้ง้ เล่นแล้ว และให้นี้นี่อันนี้ข้าวโต
เฮ้ยกิมันถึงอ่ะ
ฮะ
มันถึงตรงนี้ด้วยนี่ ที่เกดขูดมา อ๋อสี่
ถึงดิเพราะว่าใช่ใช่เหลืออีก2ช่องตรงนี้ไง
โอเค ชื่อชื่อ
ใช่นี่อันนี้โตแล้วนะ
ไหนไหน
นี่อันนี้
เฮ้ยเร็วมาก
ไม่อันนี้
แล้วขุดไงอะใช้อันนี้เหรอ
อันเดียวกันไม่ได้ <laughs> ใช้มือเปล่าทุบเลยอะไรก็ได้ใช้อะไรทุบก็ได้ คลิกซ้ายแจก
ชื่อ ว้าว
แล้วก็จะได้เมล็ดลงมา
เมล็ดลงไปแล้วอ่ะอ้า
เมล็ดไหลลงไปแล้วเมล็ดก็จะไปเพาะพันธุ์ส่วนข้าวก็เอาไปขาย เดี๋ยวนั้นเรามี quest ไอ้นี่นี่ทำขนมปัง
อ๋อ ใช่
จะต้องใช้ข้าว3อัน
ใช่
เดี๋ยวนะทำ quest ไอ้นี่แป๊บ
สรุปเกตไม่ได้ทำหน้าที่ตัวเองเลยคือ
โอเคเดี๋ยวน้องๆจะแบบภาค2ก็เหมือนเดิม <laughs> ขุดหินเหมือนเดิม
Yeah yeah พี่เกดทำอะไรไม่ได้นะคะพี่เกดได้แต่ทำตามคำสั่งของฝ่ายชาย
นี่ไง คืออันนี้สอนปลูกผักไงเพราะว่าอนาคตผักโตพี่เกก็จะสามารถดูแลได้แล้ว
<laughs> งอ
เพราะว่าแบบสอนงาน
เขาเรียกว่าสอนงาน
ใช่
นี่เราหาตังค์นะคะวิธีการหาตังค์ของครอบครัวเราก็คืออ่ย่างนี้แหละ
นี quest ผ่านแล้วหนึ่งขึ้นไหมซ้ายล่าง
ซ้ายล่าง
Aki has complete the grass marker
งอแล้วเกดต้องทำด้วยใช่ไหม
ต้องทำปะของพี่เกมมีปะ
เกดต้องทำเหมือนกัน งั้นขอมาหนึ่งอัน ขอทรายหน่อยจ้า
นี่เอากระจกไปเลยใช้เลย
แล้วเกดเอากระจกไปทำอะไรอะ
แล้วก็ ทับ IS แล้วก็ไปที่ challenge
ทับ IS ฟึบ
แล้วก็กดที่ภารกิจที่จะส่ง
ทับ IS challenge
Challenge อ่าฮะ
ส่งงอ
ได้ของรางวัลใช่ไหม
ได้แล้วค่ะ
มันจะบอกว่าสามารถทำได้2 ครั้ง
ได้เป็นไอซ์ อ๋อเออจริงด้วย
ก็ทำปุ๊บได้กระจกกระจกก็เก็บใส่กล่องเพราะว่าสามารถ ใช้เป็นน้ำได้
เกดได้เป็นไอซ์อ่ะ
ใช่ไอมันคือพูดผิด <laughs> ไอมัน เป็นของรางวัลไงทีนี้
นี่
quest ต่อไปมีอะไรอีกเนี่ยดูสิ
เอ่อ
ทำขนมปัง21อัน
หูยากอ่ะ
สามารถส่งได้ ครั้งเดียว ของรางวัลที่จะได้คือเป็นเมล็ดพันธุ์ ต้นไม้ดีมาก
คือ
สร้างกระดาษ21อัน สร้าง cobblestone
ทำไม่เป็นสักอัน
โอเคขุด
มีสร้าง cobblestone ด้วยเหรอ
ไม่รู้ยังอ่านไม่เคลียร์เนี่ยพี่เกตขุดไปก่อนแล้วกันหาตั้งเราจะขยาย ฟาร์มเมลอนฟาร์มข้าวฟาร์มหลายๆอย่าง
โอเค ของ EP นี้เนี่ยเอาเป็นฟาร์มธรรมดาก่อนก็ได้
ได้
ใน EP ต่อไปค่อยทำเป็นฟาร์มเมลอนกับฟาร์ม
ก็มีแค่นี้ใช่ไหมฟาร์ม <laughs> แค่เอาให้เต็ม
ใช่ เอาให้เต็มเอาให้เต็ม
ได้ อุ๊ยหิวจังเลย
เอาให้เต็มโดยวิธีการโกงซื้อใน shop
คือใน shop แต่ว่า
<laughs> คลิปก็จะจบเร็วมาก
<laughs> ส่วนใหญ่ตังมาจากการขุดแร่อะผมว่าตอนนี้เพราะว่า ผักมันยังไม่เยอะไง
<laughs> ใช่
ส่วนต้นไม้ก็โตโคตรช้า
กีดมาขูดมั่งมาสลับกันมา
ได้เอา pickaxe มา
นี่ฟรึบ
แล้วพี่เกสจะทำอีหยัง
อ่ะ pickaxe
เย่
พี่ก็จะ ตบต้นไม้แล้วก็รอมันโตแล้วก็นี่โตแล้วโตแล้ว
โตแล้วโอเคมาขุดมา
เออ วอ แล้วก็ คือ เป็นไงหนุกไหม
นุก
ชิง <laughs> น่ารักเกิน
ไม่หนุกหรอกเอ้ย ทำไมผมไม่ ทำอีกที่หนึ่งวะ จะได้แบบ
นั่นน่ะดิ
จะได้แบบ เงิน2 เท่า
เอาตรงนี้ดิเอาตรงนี้ข้างๆกันเนี่ยหันหลังหากันเนี่ย
ตรงนี้นะ เอาเป็นมุมทะแยงนะแบบ
เออเพราะจะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำเนี่ยหันหลังหากันเนี่ย
มุมทะแยงฝั่งนู้น ได้ได้ได้ไม่มันต้อง
เดี๋ยวเอาอันนี้ออก
เออใช่ใช่ใช่ แล้วทีนี้ มุมนี้จะต้องเป็นลาวานะ
ใช
วิ
่
นี่ตรงนี้จะต้องเป็นลาวา นะซื้อลาวาแป๊บ
นี่เลยเขียนป้ายว่า แอ กิ โปเกต
โอเค
แอกิโปเกต
มันอยู่หมวดอะไรวะเนี่ย
เอา แอกิชาแนล
จ้าแอกิชแนล
โปเกต89เด้เรียบร้อยป้ายไงแกเอาป้ายย้ายมาตรงนี้ไง อันนี้ต้องขุดไหมกี่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมคำนวณแบบ อันนี้น้ำไหล
แฮ่
นี่เป็นหลุม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโตแล้วโตแล้ว โตยังอ่ะอันนี้โตแล้วโตยังอ่ะ โตแล้วโตแล้วกระดึง ชิดุฟุบ ฟุบเก็บเก็บ เก็บไม่ได้เก็บ กีเก็บอันนี้ไม่ได้อะกีช่วยด้วย
ไหน
เนี่ยซีดอันเนี้ย
เก็บแล้ว
เออ
แปะ
นี่ค่ะ เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่
<laughs> เนี่ยเก็บอะไรไม่ได้เลยดูดิ
<laughs> ทำไมอ่ะ
เนี่ยเก็บไม่ได้อะ
ไม่เห็นมีนะ
นี่ น่ะ
เอาเก็บไว้ได้อ่ะ
ใช่
โดนแบนแล้ว
ใครแบน
ไหนลองมาเก็บใหม่ดิ เก็บไม่ได้อะเนี่ยเก็บได้ละ
ได้แล้วโอเค
แสดงว่าแหลกมั้งเมื่อกี้ มีอาการแหลก
ใช่แย่แย่แย่ เกิดเหตุการณ์แหลก หูอันนี้มันต้นอ้อยใช่ไหม
ต้นอ้อย
เพียบเลย
หมออ้อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีตูดเลยทะลึ่ง
ต้นอ้อย <laughs>
แย่แย่
วิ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  ทำไมผมไม่สามารถทำให้น้ำมันไหลมาฝั่งนี้ได้ แย่จัง
ได้แล้วเรียบร้อย
อ๋อ hopper ขายเท่านั้น5,000 ดอล
เกตเป็นสายกากเกตขอโทษ
ไม่เป็นไรครับได้ยัง
ครับแล้ว
hopper 5,000เลยอ่ะพี่เกต
นี่ hopper 5,000ไม่เป็นไรหรอกก็เก็บไว้ก่อนเอาไว้
รู้ว่าอะไรคือ hopper
part หน้าไม่รู้อะ
มันจะเป็นเหมือนกับว่าที่ดูด item อ่ะ คือของจะได้ไม่ตกลาวาไง
อ๋อ 5,000
5,000 ดอล
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเติมเงินเอา
เติมกันแล้ว
<laughs>
เนี่ยผม level up แล้ว mining ผมเลเวล4แล้ว
ดูตรงไหนอะคะ
นี่นะ พิมพ์ mc stat
พิมพ์ slash ปะ
slash mc
MC วักปะ
mc ติดกันเลย mc stats
นี่ไง
จะมีบอกว่า skill mining skill fishing skill ต่อสู้ skill อะไรบางอย่าง
skill mining เกต
ผมเลเวล4 mining
มันเขียนตรงไหนอะเลเวลอะ
มันจะอยู่ตรง mining colon 4สีเขียวอ่ะ สีเขียวคือเลเวล
55
55เลยเหรอ my god
55เลย <laughs> Wood cutting
การใช้ skill คือการคลิกขวา
เวล3โฮโฮเสียงอะไรโฮโฮ
คลิกขวาใช้ skill พี่เกด
คลิก
แต่ต้องถือคลิก pickaxe ไง มันจะเป็น skill ขุดทีเดียวบล็อกหายเลยมั้ง
ไม่เห็นได้เลย
จะมีเสียงผุว่าฟิว
เนี่ยคลิกขวาปุ๊บไม่ได้อะ
มันบอกว่าอะไรปะ เนี่ยใช่ละ แต่ว่ามันจะขุดแรงมากเลย
อ๋อ
ค่อนข้างอันตรายนิดนึง
เออจริงด้วยไม่ใช้อ่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ถ้าขุดโดนดินอ่ะ
แล้วมันมีสิทธิ์หมดไหม
มันจะ cooldown ที่ขวาอีกทีมันจะบอกว่า คุณจะใช้ได้คีก็เมื่อ
227 โอ้โห
200 วิอะไรเงี้ย ไม่เจอเพชรเลยนะ
นั่นน่ะสินี่คือเล่นมานานแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เกตฝากกี่ขุดไปก่อน
ของแรของแร
แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูต้นไม้กันดีกว่า
ไม้ จะหาต้นไม้มาซื้อ
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดไปดู
ร้านค้า
ชื่อ นี่
วิ
ปลูกผักของเรา
ปลูกผัก
ปลูกผักปลูกผักโย โย
โอ๊ยหิวหิว
หิวมากไหม อ่ะ
หิวมากมีอะไรกิน
ขนมปังเน่าๆ
ขนมปังก็ไปส่งเฟซได้นะ
เอาเหรอ
ใช่เก็บไปส่งก็ได้เดี๋ยวผมฆ่าตัวตายเห็นนะ
กำ
ไม่มั่นใจว่ามันจะหายเปล่า ขอชัวร์ดีกว่า
นี่ไง
ขอโดด ขอตายด้วยลาวาแล้วกัน <laughs> ลาก่อน
อีบายบายบายอ่ะไปเร็วมากอะ
เอื้อ ลาก่อน ของไม่หายนะเซิร์ฟนี้แต่แบบ ไม่ไว้ใจ
นั่นน่ะสิ
เอาเราเกิดตรงนี้เหรอเนี่ยเดี๋ยวนะ set spawn ก่อน
เกิดตรงไหน
เกิดตรงรูในน้ำ
เกิดรู้ในน้าว yeah คิดว่ามันมีโหมดแต่งงานด้วยใช่ไหมโหมดแต่งงานมันต้องไอ้นี่แน่เลยอะทำเพชร
มี ทำเพชร <laughs> ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออเอามาทำแหวนอะไรเงี้ยยาก
โอ้ยมีอัปเกรดเกาะด้วยนะเนี่ย
ฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
บอกว่าถ้าอัปเกรดเกาะเนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการ drop แร่
เท่าไหร่
มันบอกว่าเป็น cobblestone 70% coal 25% iron 20 redstone 15
กี่มาอันนี้หน่อยมาเก็บอันนี้หน่อย
แต่ว่าค่าอัปเกรด 25,000
หาเก็บส่ง กี่มาเก็บอันนี้หน่อยเก็บไม่ได้อีกแล้ว
เก็บไม่ได้อะ
เนี่ย เอ้ยเก็บแล้วเก็บแล้วโอเคไม่ต้อง
เดี๋ยวบางทีมันอาจจะแหลกๆต้องเดินเข้าเดินออก
นั่นน่ะสิ
นี่ตรงนี้ยังต้นไม้ยังไม่ได้ปลูกผักเหรอ
ฮ่าเก่งนะเนี่ย
<laughs>
ทำงานก็ทำงาน หนักไปดิเดี๋ยวทำงานนี้ให้
อะไรอะปลูกผักเหรอ
ดูดิ เต็มแล้วเนี่ยเต็มพื้นที่
ไหน เต็มแล้วใช่ไหม
ยังไม่เต็มดีหรอกเลยอีกนิดนึง
เดี๋ยวก็เต็มแล้ว
เหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้าจุด
5 จุด
นี่นี่นี่ได้แล้ว
นี่ผ่าน quest หนึ่งแล้ว
quest อะไรอ่ะ
quest cobblestone 64 อัน
โอ้โหเกหา cobblestone ได้เยอะมากแล้วก็ขายหมด
<laughs> เดี๋ยวค่อยตีใหม่เดี๋ยวตีเผื่อ
ตีแล้วโยนให้หน่อย
ได้
โอเค ตอนนี้นะเราทำภารกิจของ EP นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ยอดเยี่ยม
นั่นก็คือ
ฝีมือใครฝีมือใครวิ
ฝีมือเขา
จริงเหรอ
เจงกี่สอน
เกตทำเองหมดเลยใช่ เก่งมาก ส่วน part นี้ผมก็นั่งขุดหินทั้งวัน
ไม่
เป็นแรงงา
โหดนะ
น นี่คือชีวิตของคน
ของผู้ชา
จบป.ตรีทำงาน
ย
<laughs> ตั้งนานเงินเดือนคือได้อะไรบ้าง
<laughs>
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชาม
เย้ทำภารกิจเสร็จสิ้นตึบ
ยอดเยี่ยม
อึบ ปึ๊บ นี่ โอเค พิมพ์ IS
มันอยู่อันที่5ที่เป็นรูป cobblestone ส่งก็จะได้หนังมา
อ๋อ เกดอยากได้ขนอะเอามาทำเตียงอะ
ขนแกะนะ
เออหนังเอามาทำอะไรได้อะธนูเหรอ
เราต้อง เอามาทำชุดเกราะทำรูปภาพกรอบรูปภาพและหลายๆอย่าง
อ๋อ
ถือว่าเป็นของดีนะหนัง
ดีใช่ไหม
ดีดีดีเป็นของจำเป็น
จำเป็นของพ่อบ้าน แต่ไม่ค่อยจะเป็นสำหรับแม่บ้านเท่าไหร่
เห็นนะ เห็นนะ ไอแลนด์เราเลเวลอะไรวะเนี่ย
โอ๊ย แปลงผักเราสวยงาม
แปลงผักสวยงามทำไม island level 0น่ะงง
อย่าสวยงามแล้ว นี่นี่ยับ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 
ยับยับ
เยี่ยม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 ยอดเยี่ยมยอด
เยี่ยมเยี่ยมยอดเยี่ยม
ปลูก ปลูกงอมาเรามาปิดคลิปกันเถอะเราปลูกผักเสร็จแล้วเย
เย้้
กินไปเลย
เฮ้ยเกาะเราเลเวล8แล้ว
เย
เย้
ดูตรงไหนอะ
้ พิมพ์ทับ island level ทับ is เว้นวรรค level E L E V E L นะ
เออ Iceland is well is 8
ถ้า island level 10เมื่อไหร่จะผ่านอีก quest หนึ่ง
เย
เย้้
โอเคค่ะ ยังไงวันนี้นะคะ เราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่อง Aki Channel แล้วก็ Progress89 ด้วยนะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะฮะ
เย่เย่เย่
เย้แล้วก็
เย่ เย่
ไว้เจอกันต่อใน part หน้าแล้วกันมาดูว่าจะทำอะไรกันต่อเกาะจะไปได้ไกลสักแค่ไหน
ใช่ใช่ ใช่
นะหรือว่าจะได้แค่นี้ก็ต้องดูกันต่อไป
ใช่ ใช่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ บ๊ายบาย
ใช่ใช่บ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย